ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางคณะกรรมการชุมชนสันติอโศกมีการประชุมเตรียมงานอโศกรำลึกครั้งที่ 35 โดยมีท่านสมณะเดินดินติขวีโรเป็นประธานในการประชุมค่ะ สำหรับวาระการประชุมนั้นนะคะ ก็เพื่อเป็นการแบ่งงานส่วนต่างๆ ที่ทางคณะกรรมการและชาวชุมชนสันติอโศกจะได้ร่วมกันรับผิดชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาคารสถานที่ น้ำดื่มอาหารหรือว่าโรงบุญมังสวิรัตินะคะ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ ซึ่งงานอโศกรำลึกในปีนี้ที่กำลังจะจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2559 พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้ตั้งชื่อให้ว่า 45 ปีสีหนาท เพชรพุทธสุดยอดศิลป์ ท่านใดที่พอจะมีเวลาก็ขอเรียนเชิญได้ที่สันติอโศกค่ะ จะขอเล่าสู่ฟังถึงกิจกรรมเด่นๆภายในงานนะคะ วันที่ 5 ในช่วงเย็นนะคะ วันที่ 5 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ในช่วงเย็นจะมีการฉายข่าวเด่นในรอบปีของชาวอโศกค่ะ และในช่วงของวันที่ 9 มิถุนายน 2559 กิจกรรมที่สำคัญที่สุดที่ชาวอโศกเคยทำมาอย่างต่อเนื่องทุกๆปี นั่นก็คือการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากนั้นก็จะเป็นการฉายภาพหลายมิติ สะท้อนเรื่องราวการทำงานของพ่อครูตลอด 45 พรรษาที่ผ่านมาค่ะ และวันที่ 9 มิถุนายน เป็นวันมิ่งมหามงคลของปวงชนชาวไทยทุกคน เพราะว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ 70 ปี ชาวอโศกพระสกนิกรทั่วล่าก็จะได้จัดกิจกรรมพิเศษเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วญาติธรรมท่านใดที่จะร่วมจัดโรงบุญมังสวิรัติตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนก็สามารถแจ้งได้นะคะที่คุณอาใบแก้วชาวหินฟ้าค่ะ 087 391 8449 และที่คุณอาเล็กดาบบุญดีรัตนา 081 731 7757
กิจกรรมแรกนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าประกวดความสามารถโดดเด่น รุนเคยได้ยิน Thailand Got Talent ไหมนั่นแหละค่ะ เราก็คล้ายๆกับจะ Got Talent กับเขานิดหน่อย ของเราก็ใช้ ASOKE God Talent เลียนเสียงของคำว่า Got Talent มาเป็น God Talent ก็คือความสามารถโดดเด่นของอโศก ประกวดความสามารถโดดเด่นของชาวอโศกในเชิงโลกุตระค่ะ ก็จะเป็นชื่อเต็มๆว่าการประกวดแสดงความสามารถโดดเด่นในงานศิลปะและโลกุตระ คือเดิมเนี่ยเราจะประกวดแต่ร้องเพลงใช่ไหมคะ แต่เป็นอโศก Got Talent เนี่ยจะไม่จำกัดการแสดง อาจจะประกวดในแง่ของร้องเพลงเดี่ยว ขับร้องเพลงหมู่ ขับเสภา การร้องเพลงเขาเรียกอะไรนะเพลงการละเล่นของเพลงพื้นบ้านลำตัด ตอนนี้นะคะเราเปิดรับคลิปแล้วนะคะก็คือในรอบคัดเลือกเนี่ยก็ตามพุทธสถานต่างๆก็จะได้ทีมสื่อบุญนิยมของเราเนี่ยนะคะถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นะแต่สมัยนี้มือถือก็ถ่ายได้นะคะแต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็ เรียนเชิญ <laughs> ทางบุญนิยมของเรานะคะทุกพุทธสถานไปช่วยถ่ายแล้วก็ส่งที่ทางบุญนิยมนะคะแล้วก็ส่งมาทางนี้ทางนี้ก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกคลิปการแสดงที่ จะไปแสดงโชว์สดในรอบแสดงสดรอบแรกในวันที่ 7 มิถุนายนนะคะแล้วก็ถ้าผ่านรอบแรกประมาณ 5 การแสดงเนี่ย 5 ชุดที่ผ่านรอบแรกในวันที่ 7 ก็จะไปประกวดอีกทีวันที่ 8 มิถุนายนน้องรุน เป็นรอบตัดสินค่ะ นอกจาก ASOKE GOT TALENT แล้วนะคะการแข่งขันอันที่ 2 ก็จะเป็นการแข่งขันแฟนพันธ์แท้ของอโศกนะคะก็รูปแบบของคำถามเราก็จะแบ่งออกเป็น 70% 30% 70% ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับชีวิตของพ่อครูนะคะการทำงานของพ่อครู 45 ปีแล้วนี่เนาะนะคะก็ อีก 30% จะเป็นเกี่ยวกับ ภาพ แล้วก็งานแสดงศิลปะโลกุตระที่แสดงอยู่บนชั้น 2 พระวิหารของเราค่ะ
แล้วคนที่จะเข้าร่วม
คนที่จะเข้าร่วมกับอันนี้นะคะก็ติดต่อที่พี่แอดทองแก้วค่ะนะคะลงชื่อไว้นะคะในกิจกรรมที่ 3 ที่วางไว้ตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมประกวดเรียงความในรูปแบบร้อยแก้วหรือและก็ประกวดบทกวีในรูปแบบร้อยกรองความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 นะคะ ในหัวข้อที่ตรงกับชื่องานเลย 45 ปีเพชรพุทธสุด ไม่ใช่ 45 ปีสีหนาทเพชรพุทธสุดยอดศิลป์นะคะ ซึ่งก็ส่งเข้ามาได้นะคะ ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้มาที่อาจารย์ปานปั้นสรัญญกูลนะคะสันติอโศกหรือถ้าอยู่พุทธสถานสันติอโศกก็ส่งที่อาจารย์ปานปั้นสิกขมาศ พุทธพนวลนะคะแล้วก็อารัตดาได้นะคะส่วนตามพุทธสถานอื่นนะคะก็ไปส่งไว้ที่ทีมสื่อบุญนิยมของเราแล้วเขาก็จะส่งมาที่นี่แล้วเราก็จะดำเนินการต่อไปค่ะ
สำหรับผลงานต่างๆที่ส่งเข้าประกวดใน รอบของออดิชั่นนะคะ เบื้องต้นก็สามารถส่งมาได้นะคะ ทางคณะกรรมการก็ฝากมาว่าให้ส่งมากับทีมงานบุญนิยมทีวีค่ะ ท่านอาจจะมาส่งด้วยตัวเองนะคะ ที่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมบุญนิยมทีวี หรือส่งผ่านทางไปรษณีย์นะคะ ก็ส่งมาที่ที่อยู่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมบุญนิยมทีวี ที่อยู่ 65/45 ซอยนวมินทร์ 44 แขวงคลองกลุ่ม เขตบึงกลุ่ม กรุงเทพมหานคร 10240 ค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะคะ ทางช่างเทคนิคคุณ PukThongThai นะคะ 086-768-5299 อย่าลืมนะคะ ร่วมสนุกกันกับกิจกรรมต่างๆ และก็มาร่วมงานอโศกรำลึกกันด้วยค่ะ แล้วพบกันนะคะ